ไม่มีคำว่าธรรมชาติกับพี่ค่ะ หนูลูกหลังทำเหรอคะ มันรู้สึกแบบจี๊ดๆนะคะแต่มันไม่เจ็บราคาหลักร้อยค่ะ มาเลยที่ LABX หลักๆเลยพี่ชอบเลเซอร์เพราะพี่เชื่อว่าเลเซอร์อะมันตอบโจทย์เราและเห็นผลได้จริง อย่างพี่เนี่ยเลเซอร์ขนใช่ปะขนแบบไม่ขึ้นเลยอะไม่ขึ้นจริงๆ แต่ก็ยังเลเซอร์นะคือไหนๆมาแล้วก็ยังเลเซอร์ก็ยังเลเซอร์เพราะว่าการเลเซอร์มันช่วยความกระจ่างใสด้วยถูกต้องปะนอกจากไม่มีขนแล้วผิวเรายังดูกระจ่างใสขึ้น อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดตอบโจทย์ง่ายขึ้นในการดูแลรักษาความสวยความงามนะอย่างขนเนี่ย คืออย่างที่พี่บอกแหละ คนที่เขาชอบก็คือชอบไป แต่สำหรับเรารักความสวยความงามอ่ะ เราไม่ต้องการให้ร่างกายของเรามีขนเลยแม้แต่จุดเดียว พี่ก็เลยเลือกที่จะเลเซอร์ตัวสีพลังงานที่มันเป็นใหม่ล่าสุดเนี่ยจากแบบนี้ค่ะ คือถ้าใหม่กว่านี้ต้องออกไปนอกโลก จริงๆนะ คือถ้าเกิดใหม่กว่านี้คือต้องออกไปนอกโลกแล้วทุกคนมีความกลัวหมดต้องพูดความจริงว่า ถ้าเกิดทำแล้วมันแบบบวมแดงมันแสบเนี่ยมันอยู่ใต้วงแขนใช่ไหมเพราะมันต้องสีกับเสื้อผ้าด้วย แต่ LABX เนี่ยเขาจะถามก่อนว่า แบบร้อนไหม burn ไหมแต่ด้วยนวัตกรรมเนี่ยใหม่ล่าสุดอย่างที่บอกว่าเป็นสี่พลังงาน มันก็เลยไม่ได้เจ็บ ไม่ได้แสบ ไม่ได้ร้อนไม่ได้ burn มันทำให้ทำชิวๆจนแบบอ้าวไม่แบบเสร็จแล้วกูแบบอุ้ยหรอหนูยิงเพิ่มได้ไหมเดี๋ยวมันก็เลยบอกว่าเขาไม่ยิงเขานะแล้วกันนะคะโอ้มันเยอะไปละค่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ก่อนขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราจะต้องเลเซอร์ขนคือเราต้องโกนขนก่อน แต่ว่ามันก็ยังเหลือตอนเล็กๆ เวลาเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยสังเกตได้เลยถ้ายังมีขนอยู่ มันจะเด้งออกมาเลยเนาะคุณพยาบาลเนาะรู้ดีเขาทำบ่อย จริงฉันรู้จริงๆฉันพูดเลย ขนหลุดไวแบบ dynamic
มีรู้สึกดิดๆยิบๆแหลมๆ
นิดนึงเพราะว่าเรายังมีขนอยู่การเลเซอร์เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกแบบดิดๆนิดนึงแสดงว่าขนเราเด้งออกมาละ เราได้ผลละ แต่ถ้าเกิดทำไปเรื่อยพอมันไม่มีขนปุ๊บอะมันก็จะสบายขึ้นเชิญคุณพยาบาลได้เลยค่ะ
ค่ะ
continue ได้เลยค่ะ still continue เลยค่ะ
โอเคจะเริ่มนะคะ
ไม่เจ็บเพราะว่าเป็นสีพลังงานใหม่ล่าสุด
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ เอาเลยค่ะ
โอเค
ถ้าเราไหวเราต้องบอกว่าไหว ถ้าเราไม่ไหวเราก็ต้องบอกว่าไม่ไหวนะคะ อย่าอดทนนะคะ ถ้าเกิดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ burn นะคะ คุณลูกค้า เพราะที่ฉันรู้ดีเพราะที่ฉันทำไมคะทำบ่อย ที่ฉันทำจนคุณพยาบาลจำหน้าได้แล้วค่ะ หลังทำเหรอคะ มันรู้สึกแบบจี๊ดๆนะคะแต่มันไม่เจ็บราคาหลักร้อยค่ะมาเลยที่ LABX อันนี้พี่บอกแหละว่าเราสามารถเลเซอร์ได้หมดทั้งร่างกายขนแขนขนขาแต่เลือกจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่คือวงแขน เพราะพี่รู้สึกว่าตรงเนี้ยสาวๆให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญ
อืม เนาะ
ถ้าจักขาวจักนุ่มจักไร้ขนนะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมีหน้ามีตานะ
ใช่
มีหน้ามีตาในสังคมนะลูก
กล้าโชว์วงแขนเนาะแม่เนาะ
มันต้องกล้าโชว์อยู่แล้วบางทีเราโชว์จักก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยแบบอยากซุกใต้วงแขนเราอย่างเงี้ย
เอ้ย
มันพอมันเลเซอร์แล้วมันไม่มีขนน่ะ
อืม
มันก็สามารถที่จะทำอย่างอื่นต่อได้ไงเธอเข้าใจป่ะอย่างเช่นแบบใส่เสื้อผ้าที่โชว์แขนกุดได้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นความปังความเป๊ะเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอ่ะพี่ก็เลือกใต้วงแขนคือขนรักแร้คือมันเป็นอะไรที่มันเพิ่มความมั่นใจนะอย่างที่พี่บอกพี่ทำหลายอย่างพี่เป็นพิธีกรพี่เป็นดาราท่านหนึ่งพี่เป็นดาราสาวเป็น MC DJ ล่าสุดเป็นโมเดล New York Fashion Week เดินสับๆไม่หลับในแล้วยกแขนปุ๊บเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยเธอขนจักแร้จะมีได้ไหมมันก็ต้องเนียนใสใช่ป่ะ LABX ก็ช่วยพี่เอาที่พูดตรงๆเลยนะ LABX ก็เป็นที่แรกเลยนะในการที่พี่เลือกที่จะเลเซอร์ขนที่พูดจากใจเลยรีวิวการใช้งานจริงๆอ่ะพี่ก็เต็มใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ทำจริงจริงๆอ่ะนอกจากขนรักแร้จริงๆถ้าเกิดเปิดอย่างอื่นให้ดูได้ก็จะเปิดนะแต่บังเอิญเปิดไม่ได้เปิดใจ สิ่งที่มันเห็นง่ายที่สุดอะนะสำหรับทุกคนก็คือขนรักแร้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้ fitness trainer นะนักกีฬาผู้ชายแท้ๆเลยนะก็เลือกที่จะเลเซอร์ขนรักแร้เพราะว่ามันสะอาดไม่มีกลิ่นรวมถึงที่บอกมันดูแลรักษาง่ายเดี๋ยวนี้จะถ่ายแบบเดินแบบอะไรก็แล้วแต่คือคนที่ชอบมีขนเราก็ไม่ว่ากันแต่บางทีเนี่ยขนมันเป็นปัญหากวนใจในการแต่งเสื้อผ้าที่มันแบบ แขนกุดหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวพี่เองเนี่ยก็ อย่างที่บอกเด็กๆอ่ะอ้วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความร่องรอยการดำหรือว่าเลเซอร์หรือขนเนี่ยมันต้องมีอยู่แต่LABX ทำให้พี่แบบดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ที่พี่กล้าพูดเพราะว่าทำที่นี่จริงๆถ้าอยากเจอพี่บุ๊คโกะนะคะมาที่สาขาเซ็นทรัลพระราม 9ค่ะ